สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ของ Tech Anc นะครับ วิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการหาเหรียญคริปโตนะครับหรือ เหรียญดิจิตอลนั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็มีแอปนะครับในการที่เราจะหาเหรียญของ LTC นะครับก็เหรียญนี้เลยนะครับ ตอนนี้มีมูลค่าอยู่ที่ 7,476 บาทนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปต่อไปนะครับ เราก็ขอนะครับก็คนละ1ไลค์นะครับผมนะก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ1ไลค์ของคนนะครับผมนะก็จะช่วยให้อัลกอริทึมของ YouTube นี้นะครับผมดันวิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของเราได้ดูด้วยเช่นกันนะครับ โอเคครับผมนะตอนนี้นะครับราคาของLTC นะครับก็ 7,475 บาทนะครับแล้วก็กราฟตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกราฟนิดหน่อยนะครับ กราฟตอนนี้นะครับผมใน time frame ของ 4 ชั่วโมงนะครับผมนะก็ อยู่ในส่วนของขาขึ้นนะครับ ตรงนี้เนาะเห็นไหมน่าจะเป็นขาขึ้นนะครับ ก็ โอเคเลยเนาะถ้าเราไปหาเหรียญนะครับในส่วนของ LTC เนาะแบบฟรีๆนะครับไม่ต้องลงทุนนะครับหรือ Litecoin เนาะ ก็น่าจะเป็นเรื่องดีมากเลยเนาะใครที่มีเหรียญนี้อยู่นะครับผมนะก็แนะนำให้เรานะครับเก็บนะครับเก็บสะสมไว้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเราถือเป็นการหยอดกระปุกนะครับผมนะก็ใครมีมากก็ถือให้มากเนาะแต่ว่าถ้าใครที่ชอบสไตล์แบบว่าเก็งกำไรหรือการเทรดเนาะก็สามารถไปเทรดกันได้นะแต่ว่าขอให้ทุกคนนะครับที่จะเทรดเนาะให้เราศึกษาให้ดีก่อนนะครับเพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนั่นเองนะครับถ้าเราลงทุนไปแล้วก็ ราคามันตกก็ไม่มีใครที่จะรับผิดชอบนะครับ นอกจากตัวของเราเองนะครับโอเคครับ เดี๋ยวเราไปหาเงินฟรีกันดีกว่านะครับโอเคครับผมนะวันนี้ผมก็มีเกมนะครับเกมในการที่เราจะหาเงินฟรีนะครับก็คือเป็นเกมนี้เลยนะครับ ก็อันนี้คือเป็นเกมที่มีชื่อว่า Free Litecoin นะครับเดี๋ยวลิงก์การสมัครผมจะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูด้วยในส่วนของโลโก้แอปนะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะตอนนี้นะครับผมก็เล่นไปเมื่อกี้2ตาด้วยกันนะครับ ก็คือเป็นการหมุนนะหมุน spin นะครับเพื่อที่เราจะสุ่มรับรางวัลนะครับ ตัวเลขที่เราเห็นอยู่ณตอนนี้นะครับก็คือเป็นเลขจำนวนของ ลิโตชินะครับหรือไลโตชินะครับผมก็อ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับอันนี้คือนะครับผมนะเป็นของรางวัลนะถ้าเราสุ่มแล้วก็ได้รับอันไหนก็อันนั้นเลยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมก็สามารถที่จะสุ่มต่อนะอีก3 spin ด้วยกันนะครับ ก็มันมีขั้นของมันนะครับ อันนี้คือเป็นขั้นที่1นะครับผมนะขั้นแรกเนาะก็ถ้าเราสุ่มเป็นเลขแบบนี้ก็คือได้ตามนั้นเลยถ้าเราสุ่มได้เลขแบบนี้ได้เป็น L แบบนี้ มันจะขึ้นไปขั้นที่2นะครับ แล้วถ้ามันสุ่มไปแบบนี้แล้วก็ได้อันนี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 ้แล้วก็อันนี้นะครับ ก็จะได้รับตามจำนวนนั้น แต่ว่าถ้ามันสุ่มแล้วก็ได้รับอันนี้ก็จะขึ้นขั้นต่อไปต่อนะครับ รางวัลสูงสุดก็อยู่ที่ 100,000 ไลโตชินั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะกด spin กันต่อเลยนะครับ กดปั้ง แล้วก็เราก็มานั่งลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้รับที่เท่าไหร่ผมก็ได้รับอยู่ที่ 15 ไลโตชินะครับ โอเค กด spin ต่อนะครับ ได้รับอีก 75 นะครับ ซึ่งจำนวนที่เราสุ่มมาเราสามารถที่จะรับได้ อันเดียวหรือรางวัลเดียวนั่นเองนะครับ ถ้ามันถึงประมาณนี้นะครับ เราก็ต้องกดดูวิดีโอต่อเพราะว่า spin ของเราตอนนี้มันหมดไปแล้วนั่นเองนะครับผมนะเราก็ต้องกดดูวิดีโอก็คือ more spin นั่นเองนะครับ เพื่อที่เราจะรับ spin เพิ่มนั่นเองนะครับ โอเค ผมจะกดดูวิดีโอนะครับ แต่ว่าผมขอหยุดก่อนนะ เดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์ในส่วนของวิดีโอโฆษณานั่นเองนะครับ โอเคครับผมนะ เมื่อกี้ผมก็ได้กดดูวิดีโอเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็ผมก็ได้รับ spin เพิ่มนะครับ อยู่ที่ 2 อันเลยทีเดียวนะครับ ผมอันนี้เนาะ ก็ผมจะกด spin ต่อไปนะครับ ผมจะพยายาม กดดูวิดีโอให้เยอะที่สุดนะครับ เพราะว่าผมอยากได้อีกนะ ให้โดนตรงนี้อีก 2 อันนะ เพื่อที่เราจะมาลุ้นว่าผมจะได้รับที่อันนี้หรือเปล่าตอนนี้ ถ้าตอนนี้ผมก็ รับสูงสุดแล้วล่ะ อันนี้อยู่ที่ 356 นะครับ ในส่วนของกรอบนี้นะ โอเค ผมก็จะกด spin ต่อไปนะครับ ได้แล้วทุกคน ดูกันว่าจะได้หรือเปล่าสีชมพูทุกคน ไม่ได้ทุกคนไม่เป็นไรเนาะ กดอีกทีหนึ่ง ยังมีลุ้นอีกอันหนึ่งนะครับ โอเคครับผมนะเดี๋ยวผมขอกดดูวิดีโอแล้วก็ขอเล่นก่อนนะครับ แล้วก็เล่นจนกว่ามันจะหมดให้เรากดวิดีโอนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอเล่นกันก่อนเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ ว่าผมจะได้รับที่ตรงนี้หรือเปล่า หรือผมจะได้รับแค่ 356 นะครับ โอเคนะครับผมนะก็ผมก็ได้ทำการเล่นแล้วก็ดูวิดีโอจนหมดแล้วนะครับสังเกตว่าตรงนี้มันจะขึ้นว่า จุดจุดจุด3จุดนะ ก็ไม่มีให้เราดูวิดีโอแล้วนั่นเองนะ ก็สรุปว่าตอนนี้นะผมก็ได้รับนะครับ เราก็คำนวณเลย เราก็คิดเลยว่าเรา จะกดรับอันไหนเนาะ เราหาตัวเลขที่มี มูลค่าเยอะที่สุดนะ นั่นก็คือ 356 แน่นอนใช่ไหมทุกคน คงไม่มีใครนะครับที่จะไปกด ในส่วนของตัวเลขที่เป็น 15 อันนี้แน่นอนนะครับผมคิดว่าไม่มีใครกดแล้วเนาะ เราก็อยากได้อันเยอะที่สุดใช่ไหมทุกคน โอเค เราก็กดที่ 356 แล้วก็กดคำว่า yes นะครับ กดเลยนะครับ พอเรากดไปนะครับทีนี้นะครับเราก็ได้รับแล้วนะครับผม you got 356 เลโตชินั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเราก็นะครับกดคำว่า continue นะกดเข้าไปเลย จากนั้นก็นะครับเราก็ทำอะไรต่อนะ เราก็อันนี้คือนะผมนะ มันขึ้นว่า referral นะครับตรงนี้ก็คือว่าได้รับรายได้จากการแนะนำเพื่อนนะช่วงนี้เป็นกิจกรรมนะครับผมนะก็จะได้รับอยู่ที่ 20% นั่นเองนะครับ แล้วก็นะเราก็สามารถที่จะไปแนะนำเพื่อนได้นะครับก็ กดที่ Control Panel อันนี้ได้นะครับ ตรงนี้เลยเนาะในส่วนของคนที่จะไปแนะนำเพื่อนนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเราก็สามารถที่จะหารายได้นะครับ ด้วยการกด Bonus Claim ตรงนี้เลยนะครับ กดเข้าไปเลย Claim นะครับผมมา Claim ขออภัยนะครับผมอ่านผิดนะ แล้วก็ กดคำว่า get reward นะครับ แล้วก็จะมี 50 60 95 85 45 102 152 อันนี้คือสูงสุดนะครับ เราต้องดูโฆษณาก่อนนะ เพื่อที่เราจะ get reward นะ ดูโฆษณาให้จบนะ แล้วก็ระบบก็จะให้เรากดสุ่มนั่นเองนะครับ โอเค ขอดูวิดีโอโฆษณาให้จบก่อนนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราดูโฆษณาจบนะครับ เราก็ สามารถที่จะกดรับได้นะครับโดยการที่กดคำว่า claim reward นะครับ แล้วก็สุ่มนะ สุ่มนะครับผมจะกดนะครับ กดเข้าไปเลย ระบบก็จะทำการสุ่มนะว่าเรานะครับได้รับที่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวมันจะหยุดนะครับ ผมรับที่ประมาณ 45 นะครับ กดคำว่า continue นะ กดเข้าไปเลยนะครับ โอเคทุกคนนะ ตอนนี้ผมก็ได้รับมาแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะไปกดต่อ กดคำว่าโบนัสตรงนี้เลยนะ แล้วก็ไปดูโฆษณาให้จบ 1 วิดีโอนะ แล้วก็จากนั้นก็รับไปเลยนะครับ คะแนนไปนะ ก็แอปนี้นะครับ สามารถที่ถอนเงินได้เข้าสู่บัญชีของ Bitkub Satang Pro Binance แล้วก็Coinbase นะ แล้วแต่นะ แล้วแต่ว่าเราใช้กระเป๋าไหนนะผมนะ ขอแค่กระเป๋านั้นนะ มีaddress หรือที่อยู่นะของกระเป๋าของ LTC แค่นั้นเองนะครับ ก็วิธีการถอนเงินก็มาที่ Control Panel นะครับ แล้วก็ ไปกดถอนเงินได้นะครับ ทุกคนนะหลังจากที่เรากดเข้ามานะครับผมนะก็ เรานะสามารถที่จะถอนเงินได้นะครับ ในส่วนนี้เนาะผมก็ถอนล่าสุดนะอยู่ที่ประมาณ 20,000 ลิโตชินะ อันนี้ก็คือผมก็มีอยู่ที่ 30,000 519 นะครับ ทุกๆวันอังคารนะครับผมนะเงินถึงจะเข้ามานะครับ ก็อันนี้คือวันที่ 6 เห็นไหมวันที่ 6 เมษายนนะ 2021 นะครับก็เข้ามาเนาะทุกๆวันอังคารนะครับเงินถึงจะเข้ามาเนาะก็สามารถที่จะไปตั้งค่าที่ตรงนี้ได้นะครับ payment trade นะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับ พอเรากดเข้ามานะครับ เราก็มาเลือกที่ตรงนี้ต่อเลยนะครับ ว่าเราต้องการที่จะถอนเงินที่ 20,000 ไลโตชิหรือเปล่าเมื่อกี้น่าจะไลโตชิเนาะพอถึงเกณฑ์นะถ้าเรามีเงินตรงเนี้ย20,000นะครับตรงนี้ 20,000นะครับ ทุกๆวันอังคารนะครับ ระบบก็จะตัดยอดเข้ามาในส่วนของบัญชีของ Bitkub ของเรานะครับ หรือ Satang Pro เนาะของผมใช้ Bitkub เนาะถ้าใครสนใจที่จะสมัคร Bitkub ฟรี ลิงก์การสมัครนะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะแค่นี้เองนะครับผมนะก็สำหรับใครที่สนใจหาเหรียญคริปโตแบบฟรีๆนะครับผมนะก็แนะนำแอปนี้เลยนะครับจ่ายเงินจริงเนาะ ก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายนะครับผมนะสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมนะครับ